สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในปุจฉาวิสัชนา Question and Answer หัวข้อที่เจ็ดนะครับ แผนการที่กำหนดไว้ของพระเจ้าคืออะไร คำตอบคือแผนการที่กำหนดไว้ของพระเจ้าคือพระประสงค์นิรันดร์ของพระองค์ ตามที่ได้ทรงตริตรองไว้สมกับพระทัยของพระองค์โดยพระองค์ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้าเพื่อสง่าราศีของพระองค์ พี่น้องสังเกตนะครับว่าคำว่าของพระองค์ สมกับพระทัยของพระองค์ โดยพระองค์ เพื่อพระองค์ พี่น้องจะเห็นข้อสังเกตนะครับ ตั้งข้อสังเกตไว้คืออะไรอะไรก็พระองค์ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าพระองค์นั้นหรือพระเจ้านั้นเป็น center ในแผนการของพระเจ้านั้นมีพระองค์เป็น center เมื่อวานนี้นะครับเราได้เห็น ข้อพิสูจน์จากพระวจนะของพระเจ้าหลายตอนด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอเฟซัสไม่ว่าจะเป็นโรมอิสยาห์พระคัมภีร์เดิมโยบนะครับสุภาษิต ล้วนแล้วแต่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ยืนยันว่าการกำหนด ของพระเจ้าที่มีมาถึงชีวิตของเราการทรงเลือกของพระเจ้าที่มีมาถึงชีวิตของเราสิ่งสารพัด ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรานั้นมาจากพระองค์โดยพระองค์ทั้งสิ้น พี่น้องจะเห็นว่า God Center คำถามก็คือว่า เราเองนั้น เรายอมไหมครับที่จะ ให้ชีวิตของเรานั้นอยู่ในพระประสงค์ของพระองค์แผนการของพระองค์ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดข้าพงค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนือสิ่งสารพัดและพระองค์ทรงสร้างพวกเราข้าพงค์ทั้งหลาย ทุกคนในเวลาเดียวกันพระองค์ก็ประทานความรัก และความรักของพระองค์ได้สำแดงออก บนไม้กางเขน คือพระบุตรองค์เดียวของพระองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้สิ้นพระชนม์ ได้สำแดงความรักยิ่งใหญ่บนไม้กางเขน และข้าพระองค์หลายขอบพระคุณพระองค์เพราะว่าข้าพระองค์หลายเป็นผู้ที่ถูกพระองค์กำหนดไว้ล่วงหน้า และถูกเลือก และถูกเรียกโดยพระองค์ และทั้งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อ พระองค์ทั้งสิ้น ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย และให้ข้าพระองค์หลายได้เข้าใจถึงแผนการของพระเจ้า อธิษฐานทูลขอการทรงนำ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ ในเช้าวันนี้นะครับเราจะมาดูถึงการเปรียบเทียบระหว่างแผนการของพระเจ้ากับแผนการของมนุษย์ ถ้าตั้งคำถามนะครับ ให้กับพวกเรา เรา ยอมอยู่ในแผนการของเราเอง ซึ่งเป็นแผนการของมนุษย์ที่เราอาจจะสร้างสร้างขึ้นมา กับการที่เราอยู่ในแผนงานของพระเจ้าแผนการของพระเจ้าอะไรดีกว่ากัน พี่น้องครับ เราอาจจะตอบด้วยปากของเรานะครับว่า แน่นอนพระเจ้าย่อมดีกว่า แต่โดยความเป็นจริงแล้ว เรายอมอยู่ในแผนการของพระเจ้าหรือเราสร้างแผนการของเราเอง และเราดำเนินชีวิตอยู่ในแผนการของเราเองหรืออยู่ในแผนการของพระเจ้าจริงๆอย่างไรกันแน่ พี่น้องครับสมมุตินะครับ ว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยมีความสามารถ ในการที่จะออกแบบ ก่อสร้างนะครับ ออกแบบ บ้านของตัวเอง แล้วเขาก็เมื่อออกแบบเสร็จนะครับออกแบบด้วยความเรียบร้อยรอบคอบทุกสิ่งอย่าง และเขาก็สามารถที่จะ เป็นช่างก่อสร้างเองได้ด้วยนอกจากเป็นช่างออกแบบนะครับ แล้วหลังจากนั้น เขาจะทำไงต่อหลังจากที่สร้างแล้วแน่นอนครับเวลาขณะที่สร้างอยู่เขาก็ต้องทำตามพิมพ์เขียวที่ทำใช่ไหมครับ พี่น้องครับ จนกระทั่งสร้างเสร็จ ถ้าถามว่า บางคนนะครับบางท่านเนี่ย ก็คิดว่าผมจะสร้างเอง แล้วผมจะรับผิดชอบชีวิตของผมเอง มันก็มาถึงคำถามว่า คุณแน่ใจไหม ว่าคุณจะสร้างเองหลายคนบอกว่าแน่ใจเพราะชีวิตเป็นของผมผมเลือกได้ พี่น้องครับ ให้เรามาถึงความจริงของพระเจ้า ก็คือว่าเมื่อ มนุษย์ วางแผน มนุษย์ต้องยอมรับความจำกัดของตัวเอง เราต้องยอมรับว่าเราเองนั้นเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอได้ เราเองนั้นเป็นมนุษย์ที่อาจจะมีความ มีแรงบันดาลใจมีความมุ่งมั่นเรามุ่งมั่นที่จะสร้างชีวิตของเราให้ดี พี่น้องครับ หากถามว่าไม่ดีกว่าหรือ ที่เราจะมอบชีวิตของเราให้อยู่ในแผนงานของพระเจ้า มนุษย์เราแต่ละคนมีความจำกัดของตัวเองมีข้อดีข้อด้อยของตัวเอง แต่พระเจ้านั้นไม่มีข้อด้อย พระองค์ทรงเป็น omnipotent omniscient omnipresent พระองค์ทรงไว้ซึ่งความเป็นนิรันดร์พระองค์ทรงไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือสิ่งที่เป็น พระลักษณะยิ่งใหญ่ที่สุดของพระเจ้า ในขณะที่พระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงวางแผนในทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ในแผนการของพระองค์พระองค์ทรงกำหนดเหตุการณ์นั้นก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นด้วย พี่น้องครับอย่างไรก็ตาม แผนการของเราที่วางไว้ พระคัมภีร์บอกว่าให้เรามอบแผนงานของเราแผนการของเราให้กับพระเจ้า วางใจในพระองค์ พระองค์จะทรง ทำให้สำเร็จ พี่น้องเห็นไหมครับว่าแผนงานที่เราวางไว้ ขอให้เรามอบให้กับพระเจ้าครับ และพระเจ้าจะทำให้ สำเร็จตามแผนงานของพระองค์ แผนงานของพระเจ้านั้นก็จะครอบแผนของเรา แต่เริ่มต้นคือเราต้องยอมครับ พี่น้องครับ ถามว่าทำไมเราต้องยอม แผนการของพระเจ้าไม่เหมือนกับแผนการของเรานะครับด้วยมุมมองดังต่อไปนี้ ประการแรกครับ แผนการของพระเจ้า เป็นนิรันดร์ หากถามว่าพระเจ้าทรงคิดค้นแผนงานของพระองค์ตั้งแต่เมื่อไหร่ และทรงคิดเสร็จเมื่อไหร่ ไม่มีคำตอบครับ มีคำตอบที่พอจะอธิบายได้ก็คือ พระองค์ทรงมีแผนการอยู่แล้ว เห็นไหมครับ ตอบแบบทุบโต๊ะอย่างนี้นะครับพระองค์ทรงมีแผนการอยู่แล้ว ทำไมถึงตอบอย่างนี้ครับเพราะว่าแผนการของมนุษย์ต่าง จากแผนการของพระเจ้า มนุษย์ต้องเริ่มวางแผนครับ แต่พระเจ้าไม่ต้องเริ่มวางแผนเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นนิรันดร์ แผนการของพระเจ้าก็เป็นนิรันดร์ มนุษย์ต้องเริ่มวางแผนในขณะที่เขาไม่ยังไม่มีแผนครับ เขาต้องใช้เวลาคิดต้องใช้เวลาสั่งสมประสบการณ์ ต้องเก็บเกี่ยวอะไรหลายอย่างเพื่อที่จะให้เกิดแผนที่ดีที่สุดที่เขาคิดว่าเขาดีที่สุด ฉะนั้นพี่น้องครับ มนุษย์เราต้องใช้เวลาคิดค้นนะครับเพราะฉะนั้นมีการเปลี่ยนแผน นะครับแผนหนึ่งแผนสองแผนสาม มีเวลาที่มากขึ้นเราก็ขยับแผนของเรา นะครับมีแผนระยะสั้นระยะกลางระยะ ยาวและยังมีระยะเปลี่ยนแผนด้วย เพียงครับเราต้องใช้เวลาในฐานะเป็นมนุษย์ คิดแผนให้ดีที่สุดในความคิดของตัวเอง แล้วเราก็ได้แผนที่คิดมาได้ แต่แผนการของพระเจ้าไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะครับ แผนการของพระเจ้าไม่มีเวลาที่เริ่มคิด เพราะว่าพระองค์อยู่ในความเป็นนิรันดร์ทรงเป็นนิรันดร์ และแผนการของพระเจ้าก็ดำรงอยู่นิรันดร์เหมือนกัน อ้างอิงครับในพระวจนะพระเจ้าครับสดุดีบทที่สามสิบสามข้อที่สิบเอ็ด สดุดีสามสามหนึ่งหนึ่งนะครับ คำปรึกษาของพระยาเวห์นั้น ตั้งมั่นคงเป็นนิจ พระดำริในพระทัยของพระองค์อยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ พี่น้องครับโปรดฟังครับคำปรึกษาของพระยาเวห์ตั้งมั่นคงอยู่เป็นนิจ พระดำริในพระทัยของพระองค์ คงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ นั่นหมายความว่าแผนการของพระเจ้านั้นเป็นนิรันดร์ครับ ตั้งมั่นคงอยู่เป็นนิจ พระดำริ ในน้ำพระทัยของพระเจ้าก็อยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์คืออยู่ตลอดไป พระเจ้าไม่ได้วางแผนแบบวันต่อวันเหมือนเรานะครับ และพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแผน ในพระคัมภีร์นะครับเราเห็นดูเหมือนพระเจ้าเปลี่ยนแผน ยกตัวอย่างเช่นพระเจ้าตั้งใจที่จะ ทำลายเมืองโสโดมโกโมรา อับราฮัมพยายามที่จะเปลี่ยนแผนการของพระเจ้า แน่นอนครับแท้ที่จริงแล้ว ที่จริงแล้ว พระเจ้าทรงเป็นความรักพระองค์ทรงรักมนุษย์ทุกคนแม้กระทั่งคนที่ทำบาปบาปหนักๆเอง นะครับหนักแค่ไหนพระเจ้าก็ทรงรัก แต่ทีนี้ พระลักษณะของพระเจ้า ในด้านของความบริสุทธิ์ แน่นอนครับต้องมีความยุติธรรม ในความบริสุทธิ์ยุติธรรมนั้นพระองค์ไม่ลงโทษไม่ได้ เพราะฉะนั้น ความรักมาก่อน การพิพากษานะครับ ความรักมาก่อนการลงโทษ พระเจ้าเปิดช่องทางให้เสมอด้วยความรัก โดยความรักนั้นอับราฮัมจึงมีสิทธิ์ในการต่อรอง หลายครั้งทีเดียวครับในขณะที่ต่อรอง คนคนนั้น หรือ ประเทศชาติประชาชาตินั้นกลับใจใหม่ นะครับเราจะเห็น สิ่งที่เกิดขึ้น ประชาชนชาวนีนาเว พวกเขาได้รับการยกเว้นการลงโทษ พี่น้องเห็นนะครับว่าแท้จริงแล้ว พระเจ้าไม่ปรารถนาที่จะลงโทษผู้ใดเลย พระองค์ทรงรัก แต่ว่าเนื่องด้วย ความยุติธรรมความบริสุทธิ์ของพระเจ้าพระองค์ ไม่สามารถที่จะปล่อยให้ความอยุติธรรมได้เกิดขึ้นโดยไม่มีการลงโทษไม่ได้ นั่นคือความยุติธรรมนั่นคือความชอบธรรมของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาไม่กลับใจความรักถูกใช้ จนหมด หมดในที่นี้หมายถึงหมดเวลา พี่น้องครับเมื่อถึงเวลา การพิพากษาจะเกิดขึ้น ในชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่ยอมรับแผนการของพระเจ้าเราไม่ยอมที่จะอยู่ในแผนงานของพระเจ้า ด้วยความรักของพระองค์พระองค์ก็มีเวลา จบจนกระทั่งลมหายใจสุดท้าย ถ้าเราไม่กลับใจใหม่ต้อนรับพระเยซูไม่รับเชื่อในพระองค์ เราก็หมดเวลา ต้องรอคอยการพิพากษาครับ นั่นเป็นประการแรกแผนการของพระเจ้านั้นเป็นนิรันดร์ ประการที่สองครับแผนการของพระเจ้านั้นไม่มีที่ปรึกษาอื่น บางครั้งการวางแผนของมนุษย์นะครับจำเป็น ที่จะต้องขอคำปรึกษา จากผู้ที่อาวุโสบ้างจากผู้ที่มีสติปัญญามากกว่าเราจากผู้ที่มีประสบการณ์เฉพาะด้านมีความเชี่ยวชาญ หรือความรู้ ที่มากกว่าเรา เพื่อจะให้แผนการของเรานั้นสำเร็จ พี่น้องเห็นนะครับ อนุกรรมการต่างๆก็ดี นะครับบรรดาครูบาอาจารย์ผู้ให้คำปรึกษาก็ดีมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆมากมาย ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราต้องการความรู้หรือที่ปรึกษาที่จะวางแผนในเรื่องของกฎหมายเราก็ต้องไปหาทนายความหรือที่ปรึกษากฎหมาย การที่เราจะวางแผนสุขภาพเราก็ต้องไปหาหมอหรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ การที่เราจะวางแผนชีวิต เราก็คงจะต้อง มีบางคนที่เป็นคนที่เป็น เรียกว่าไกด์ชีวิตของเราได้หรือนำชีวิตของเราได้ แน่นอนครับ พระเจ้า เป็นผู้ที่ ไกด์ชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นไกด์ที่ดีที่สุดในชีวิตของเราครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า พระองค์เป็นที่ปรึกษา มหัศจรรย์ พระองค์ทรงสัพพัญญูในความรู้ทุกสิ่ง อย่างไม่จำกัด และไม่มีผู้ใดที่มีสติปัญญามากไปกว่าพระองค์ได้ พระองค์ไม่ต้องปรึกษาผู้ใดนอกจากพระองค์เอง เพื่อแผนการนั้นจะสอดคล้องกับน้ำพระทัยบริสุทธิ์ของพระเจ้า หลักฐานจากพระคัมภีร์อ้างอิง ที่บอกว่าแผนการของพระเจ้าไม่มีที่ปรึกษาอื่นนะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่สิบเอ็ดครับ พระธรรมโรมบทที่สิบเอ็ดข้อสามสิบสามถึงสามสิบสี่โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า โอ้พระปัญญาและความรอบรู้ของพระเจ้านั้นล้ำลึกเท่าใด คำตัดสินของพระองค์นั้นเหลือที่จะหยั่งรู้ได้ และทางของพระองค์ก็เหลือที่จะสืบเสาะได้ เพราะว่าใครเล่า รู้จักพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า ใครเล่าเป็นที่ปรึกษาของพระองค์ พี่น้องครับ ใครเล่ารู้จักพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าใครเล่าเป็นที่ปรึกษาของพระองค์คำตอบคือไม่มีใครหรอกครับ ไม่มีใครสามารถที่จะ เป็นที่ปรึกษาของพระเจ้าได้เพราะว่าพระองค์ทรงสัพพัญญูพระองค์ทรงสูงสุดแล้ว พี่น้องครับ ในวันนี้นะครับเราได้เรียนรู้ จากหัวข้อ คำถามปุจฉาวิสัชนาข้อที่ห้าข้อที่หกเราเห็นพระลักษณะของพระเจ้า ในปุจฉาวิสัชนาข้อที่เจ็ด สองวันนี้นะครับเราเห็นว่ามีผล ต่อชีวิตของเราอย่างไง พี่น้องเห็นชัดนะครับว่าแผนการของพระเจ้านั้นดีกว่าแผนการของมนุษย์แน่นอน และแผนการของพระเจ้านั้นพระองค์สร้างขึ้นมา พระองค์ ทำขึ้นมาให้เกิดขึ้นเพื่อใครครับ เพื่อพระองค์ โดยพระองค์ ของพระองค์ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นว่า ชีวิตของเราหากเป็น God Center แน่นอนครับชีวิตของเราอยู่ในน้ำพระทัยอันดีเลิศของพระเจ้าอยู่ในแผนการที่สุดยอดของพระองค์อย่างแน่นอน คำถามคือเราจะวางชีวิตของเราเราจะมอบชีวิตของเราให้อยู่ในแผนการของตัวเองหรือแผนการของพระเจ้าครับ เมื่อเรารู้จักพระองค์ แบบนี้ เมื่อเรารู้จักว่าพระลักษณะของพระองค์เป็นอย่างนี้เมื่อเรารู้ว่าพระองค์ทรงสัพพัญญูเมื่อเรารู้ว่าพระองค์ทรงฤทธานุภาพสูงสุด พระองค์ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีสิ่งหนึ่งที่ ไม่รู้ พระองค์ทรงสามารถดูแลเราได้ช่วยเหลือเราได้และเป็นหลักประกันชีวิตของเราได้ คำถามก็คือว่าเราจะยอมมอบชีวิตของเราให้อยู่ในแผนการของพระเจ้าหรือไม่ ให้เราที่จะสงบใจนะครับร้องเพลงนี้ด้วยกัน กิจการพระเจ้าได้เริ่มต้นไว้นั้นเพลงนี้ไม่ได้มีอยู่ใน ชีวิตคริสเตียนนะครับแต่มีอยู่ในเพลงไทยนมัสการ พี่น้องหลายท่านคงร้องได้นะครับหรือไม่เช่นนั้นท่านก็คงได้ยินมาก่อน ครับให้เราร่วมใจกันที่จะร้องเพลงนี้ด้วยกันครับ
การพระเจ้า ได้เริ่มต้นไว้นั้น ไม่มี วันช้างักหรือหยุด พักไป กิจนั้นย่อมไม่ต้องพึงปอง ประการใดแต่จำเริญใหญ่ จากพืชพันธุ์เป็นช่อบัว สิ่งดี อันใด ที่คนได้คิดทำย่อมเนื่องจากความคิดเริ่มนำไว้ดี กิจดี อันใด ที่เริ่มไว้ ในบัดนี้จะคอยทวีมี ชัยใน ขั้นบันได ดังนี้ และงานก็เป็นเหมือนต้นไม้ ต้นสูงขึ้นไปรากก็ยัง ลึกลง และยืนพายุจะพัดกิ่ง ไม้ใบบนรากยิ่ง ยังลง ไปยืนแน่น ในแผ่นดิน หากพายุใหญ่ จะโค่นไม้ หักลง เป็นไร ถ้าลมเป็นทางลม พัดมา ฝ่ายฝนทิ้ เริ่มตกในยามปลายนานาทั้งมี เพื่อว่าปลูก พันธุ์พืชจะได้งาม ดังนั้น อย่ากลัวที่พายุ ผ่านมา พระเจ้า บัญชาให้หว่านพืช โดยตรง และถ้า ต้นใดถูกทำลายลมฟาดลงเป็นไร พระทรง กระจายพืชให้แพร่ไป
ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านตลอดทั้งวันนี้ครับ อาเมน